สวัสดีจ้ะเรามาเจอกันที่ในช่อง YouTube NeNe Traveller นะคะ ดูนะคะ อากาศที่ตอนนี้เนเน่อยู่ที่จังหวัดลำพูนนะคะ จังหวัดลำพูนภาคเหนือของ ประเทศไทยนะคะ ติดกับจังหวัดเชียงใหม่นะคะ นะคะ ดูนะคะ วันนี้อากาศ ดูสิคะ อากาศตอนนี้ค่ะ เนเน่ตอนนี้เนเน่ อยู่ฝั่งอยู่ใกล้กับ ตลาดสันป่าฝ้ายนะคะ อยู่ติดกับโรงพยาบาลหริภุญชัยนะคะ โรงพยาบาลเขาเลิศเนาะ เห็นไหมคะ ตอนนี้ภาคใต้เป็นยังไงบ้างคะ ขอเสียงคนภาคใต้หน่อยค่ะ นะคะ ค่ะโอเคไหมคะ เห็นไหมคะ โอ๊ยผู้ชายบ๊ายบายให้ <chuckles> อย่าถ่ายนะผู้ชายบอกว่าอย่าถ่ายนะผู้ชายบ๊ายบายให้ ผู้ชายต้องเลี้ยวมาทางนี้แน่เลย ผู้ชายต้องเลี้ยวมาทางนี้นะคะ อ๋อไม่ผู้ชายไปทางอื่น โอเคไหม บรรยากาศภาคเหนือ จังหวัดลำพูน โอเคไหมคะ สวัสดีนะคะ สวัสดี ที่เข้ามานะคะ โอเคนะคะ แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวเราค่อยเม้าท์มอยกันใหม่ค่ะ ดีจ้ะ